สวัสดีค่ะแม่ตานาพรนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูสูตรง่ายนะคะ ที่สามารถทำกินในครอบครัวได้นะคะ คือ แกงเขียวหวานไก่มะระค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ นี่ก็คือมะระค่ะ เนื้อไก่ น้ำพริกแกงเขียวหวานกะปิ น้ำตาลพริกชี้ฟ้าแดง มะกรูด ใบโหระพา น้ำปลา และก็ กะทิค่ะ เริ่มจากการต้มมะระนะคะ แล้วก็เปิดแก๊ส พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เทมะระลงไปเลยนะคะ สาเหตุที่เราต้องต้มมะระนะคะ เพราะว่ามะระมันขมนะคะ เราจึงต้องต้มความขมของมะระนี้ออกไป สิบนาทีผ่านไปมะระเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็ตักมะระออกนะคะ จากนั้นก็เราก็เปลี่ยนน้ำใหม่เลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเราก็เท หัวกะทิลงไปนะคะ และตอนนี้นะคะ หัวกะทิของเราก็ได้เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กะปิกับน้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปแล้วเราก็ตามด้วยกะปินะคะ แล้วเราแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็ ใส่เนื้อได้เลยค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ที่จริงไม่ใส่หมดแล้วนะ ผัดจนเนื้อไก่สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อไก่สุกค่ะ แล้วก็เพิ่มแก๊สนิดนึง เมื่อน้ำแกงของเราเดือดแล้วไก่ก็สุกแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะใส่มะระลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะมะระมะระที่ต้มแล้วค่ะ ก็ ลงไปนะคะ ไปต้มให้มันเดือดอีกนิดนึง ต้มให้มะระสุกนะคะเมื่อกี้แค่เอาไปลวกเองนะคะ เราได้ใส่มะระลงไปแล้วน้ำก็ได้เดือดแล้วนะคะเราก็สามารถที่ใส่โหระพาลงไปได้เลยค่ะใส่แล้วก็คนให้จมน้ำนะคะเดี๋ยวใบโหระพาจะดำนะคะ ต่อด้วย นี่เลยค่ะ พริกชี้ฟ้ากับ ใบมะกรูดนะคะ จากนี้เราก็สามารถที่จะปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาล แกงเขียวหวานก็ต้องมีรสหวานบ้างนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาลเลยนะคะ ค่ะพอเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเติมความหวานหรือความเค็มได้นะคะตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็การทำแกงเขียวหวานไก่มะระนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ